ซดเพื่อ มานำกันสองคนก็ต้องแพงกัน เอ้า เอ้า เอ้า
สิได้กินบ่น้อ
สิเบิดแล้ว เอ้า
สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนนำเด้อจ้า
สวัสดีค่ะ แม่นกค่ะ มื้อนี้มากับน้องวุ้นสองชีวิตค่ะพี่น้อง <laughs> พ่อดำถิ่มปลามื้อนี้พี่น้อง ได้มากับน้องวุ้นค่ะ เป็นเมนู ต้มอึ่งแม่ไข่ค่ะพี่น้อง
โอ้
ตัวใหญ่ๆ เนื้อในอ้วนๆ มีแต่โตไข่ๆ ค่ะพี่น้อง
แม่น
นี่ค่ะพี่น้อง ไข่ค่ะ
ไข่หลายเนาะ
ไข่ยั่วๆ ไข่อึ่ง ติบข้าวเนาะค่ะพี่น้อง ติบข้าวใหญ่ มาสองคน ตั้งใจว่าสิกินมันเบิดติบพี่น้อง ติบข้าวพ่อดำ <laughs> พ่อดำเฮ็ดไฟไหม้พี่น้อง
ลงมือเลยบ่
บ่ต้องเว้าหลายบ่ ลงมือเลยค่ะพี่น้อง มาเด้อค่ะพี่น้อง แซ่บๆ นัวๆ น้องวุ้นกินข้าวบ่
กินจ้ะ
เอาเด้อ ติบข้าวเด้อ มาสองคน คนจ่อยก็บ่มานำพี่น้อง ก็เลยมากับคนอ้วนค่ะ อ่ะ ใส่แจ่วซะก่อนนะพี่น้อง
เป็นไง ส้มบ่
พ่อดำเฮ็ดเสร็จแล้ว ใส่ทั้งอึ่งไข่ก็เลย ไข่ เอ้า ลูกกินขาอึ่ง
ค่อยๆ ไป
ตกปลอกปอกแปกเลยไข่อึ่งค่ะ อึ่งฝนแรกเด้อค่ะพี่น้อง มันสิบ่มีขี้พี่น้อง พี่น้อง บางคนว่าคือบ่เอาออกนะคะ นี่
แซ่บนะ
ขออภัยพี่น้องที่บ่กินเด้อค่ะ บ่กินอึ่งค่ะพี่น้อง แต่ก็ขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ โอ้ย ตัวหนึ่งละ
ปลา
ขาโอ้ย มันกระแสบพี่น้อง
ขาใหญ่ๆ เนาะ
กินหลายๆ สิได้ใหญ่ไวๆ ใส่เวียกกะง่ายๆ พี่น้อง ฟังแบบเพิ่นหัวหือๆ เนาะ
แซ่บเนาะ
ท้องไปเหาะ
ท้องแม่นกฮ้อง
แม่นดิ
แม่น นู่นกินข้าวรองท้องมาแล้ว
แม่นแท้ๆ ท้องน้องวุ้น ขอตัวอ้วนๆ เด้อ นี่ โอ้ย ไข่กระเด็นพี่น้อง
ไข่ลายแบบ
แซ่บแฮง บางคนถามว่า ไข่อึ่งมีรสชาติใด มันสิออกมันๆ เด้อค่ะพี่น้อง
แม่นจ้ะ
ทางเพจแม่นกกับไข่เด้อค่ะ อึ่งไข่ อึ่งไข่กับอึ่งขะไข่ค่ะพี่น้อง
ไผสนใจก็
พี่น้องคนใดสนใจก็พิมพ์เข้ามาสนใจไว้เลยเด้อค่ะ
เดี๋ยวแม่นกสิเข้าไปตอบ
ลางเทื่อก็ตอบซะเด้อค่ะพี่น้อง เจ้าก็ตอบ
แม่นจ้ะ
พี่น้องบางคนถาม จัดส่งหรือบ่ จัดส่งเลยเด้อค่ะพี่น้อง จัดส่งตามคิวค่ะ คนอ้วนคือบ่ปากบ่เรื่อง
แซ่บ
แซ่บแฮงว่ะ
แซ่บ
เบิ่ง แซ่บเลยบ่
แม่นกเบิดจักตัวแหละ
สอง
ตัวนี้ตัวที่สองบ่
กินแข่งกันเลยมื้อนี้
กินหลายกว่าให้หยัง
แซ่บอยู่คนอ้วนนะ
แซ่บจ้ะ
ปอนค่ะเบิดตัว เป็นหยัง เขาคำสีใหญ่ๆ พี่น้อง ผักแพว หอมหอม พ่อดำบอกว่าบ่ต้องจ่งมาให้เด้อ พ่อดำว่า
ย่านเมาไข่อึ่งอยู่บัดนี้
แม่นซะบ่
จริงๆ น้องวุ้นน่ะบ่กินพวกของเจ้าของเลย
พี่น้องน้องวุ้นค่ะพี่น้อง รีบดัง พี่น้องหรือหมู่
หมู่จ้ะ
คืออึ่งอยู่บ่ หันหน้าให้พี่น้องเบิ่งคักๆ นะ ลืมมาพอดำมาบวงให้ มาซดน้ำเลย เป็นไง สดบ่
เบิดบ่มื้อนี้
แซ่บจนบ่อยากปากนำไผบ่
แม่นจ้ะ
พี่น้องอยู่ต่างจังหวัดก็จัดส่งเด้อค่ะพี่น้อง ต่างจังหวัดก็จัดส่ง มีแบบคละไข่กับแบบไข่ล้วนค่ะ ตัวอ้วน
ส่วนมากพี่น้องมักซื้อแบบใด
ต้องเป็นของแม่นกตัวอ้วน ผักแพรว สุดมาก
แม่นกมักกินต้มอึ่งติ
บ่มักปานใด
เชื่อได้บ่นี่
น่ะ ท้องฮ้องอีกแล้ว
ท้องแม่นกนั่นแหละ
ของอ้วนน่ะท้องฮ้องดุ
บ่แม่น
นี่ นี่ก็ไข่อึ่งก่อน หยิบมึงดู คนอ้วนคือบ่ซดน้ำเลย แม่นกเบิดห้าตัวแล้ว เอาอีก เอาอีก เหลือจักตัวนี่
เอ้า ห้าตัวอีหลี
มากินกับพ่อดำกับเบิดห้าตัว ตัวที่หกพี่น้อง นี่ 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 ไข่พี่น้อง ไข่
นึกว่าแม่นกขี้โม้เลยนี่
กินเก่งค่ะพี่น้อง มื้อนี้มากินช่วงเช้าเด้อค่ะพี่น้อง ก็บ่เช้าแฮง
แดด แดดยามเช้า
พี่น้องแซวอยู่ แม่นกคือใส่หมวกมากินข้าว
เป็นหยัง
สิได้ผัวหัวล้าน พี่น้อง
ฟ้าฮ้อง กูสิไปการอึ่งอีกแล้ว
อึ่งสิออกอีกแล้วพี่น้อง
ฟ้าฮ้อง
คอมเมนต์มาไว้เลยค่ะ สนใจ
<laughs> ยัง
ได้แน่นอนพี่น้อง ถ้าออกหลายๆ น่ะอยากไปอยู่พี่น้อง ไปจับให้พี่น้องเบิ่งเวลามันลงอ่างนะคะ มันมีอึ่งลงอ่างนะคะพี่น้อง
อึ่งลงอ่างนี่เป็นอะไรแม่น
อึ่งลงน้ำน่ะเด้
อ๋อ
อ่างน้ำนะ มันก็สิฮ้องออดแอด ออดแอด บ่แม่นเนาะ เขียดเนาะนี่เนาะ <laughs> มันฮ้องว่าใดเนาะอ้วน อึ่งนะ
ออดแอด <laughs> ก็ฮ้องก็ออดแอดคือกันนั่นแหละ
อึ่งไสมันฮ้องออดแอด มันก็อึ่ง อึ่ง แม่นอยู่
ไม่รู้
แม่นกอิ่มเลย
หนูมันก็อิ่มคือกัน
บ่จักโตละ
สองโต
ผ่าห้องแล้ว ฝ่าเมือพี่น้อง
ฝ่าเมือไปการอึ่ง
สดเพื่อ มานำกันสองคนก็ต้องแพงกัน เอ้า เอ้า เอ้า
สิได้กินบ่เนาะ
สิเบิดแล้ว เอ้า เอ้า แซ่บปะ
แซ่บจ้ะ กินน้ำอึ่งให้มันเซาแค้น แต่แฮ่งกินแฮ่งแค้น
เซาแกล้งน้องวุ้นแล้วพี่น้อง อิ่มแล้วพี่น้อง สิเมือแล้วเรา
บ่ได้เอาระเบ้อมานำ
บ่ได้เอาระเบ้อมานำค่ะพี่น้อง
จะระเบ้อมา
มื้อนี้ระเบ้อบอกว่า ขอลา 1 วันเด้อแม่นก เพิ่นว่า ขอไปเที่ยวเพิ่นว่า เพิ่นเมือบ้านอันกับยายค่ะพี่น้อง ก็เลยบ่ได้ถามเพิ่น สำหรับแม่นกกับน้องวุ้นมื้อนี้นะคะเด้อ น้องกะขอบคุณพี่ขอบคุณน้องที่เข้ามาติดตามรับชมเด้อค่ะ บ่ว่าสิเป็นทางเพจเฟซบุ๊กชื่อว่าฮักนกชาแนลเพจจริง ทางยูทูบก็ชื่อว่าฮักนกชาแนลเด้อค่ะเด้อ ฝากพี่ฝากน้องเข้าไปกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดรูปกระดิ่งให้นำแหน่เด้อค่ะ พอได้เป็นกำลังแรงใจในการทำคลิปต่อๆ ไปค่ะ น้องวุ้น น้องวุ้น ฝากพี่น้อง
ฝากพี่ฝากน้องซื้อของซอยน้องวุ้นแหน่เด้อจ้า บ่ว่าสิเป็นอึ่งไข่ แล้วก็ไข่เป็ด แล้วก็แคบหมูจ้า
สำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณค่ะ